คนจะพูดดีไม่เห็นต้องรวยเลย
ครับ <chuckles>
ก็พูดดีได้ก็เป็นวจีกรรมฝ่ายดี
อ๋อ
คิดดีๆอย่าคิดลบเกิดมาใช้กรรมเนี่ย
อา อืม
ก็ถูกส่วนหนึ่ง
ครับ
ชีวิตเป็นไปตามที่ตนเองทำไว้
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666
หลวงพ่อตรงเนี้ยสงสัยมากมีคนพูดว่า ท่านลิขิตมาแล้วเขาลิขิตมาแล้วหลีกหนีไม่พ้นหรอกมันหลีกหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องเจอยังไงก็ต้องเจอแต่เป็นช่วงเวลานี้อย่างนี้แสดงว่าคือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับว่ามีการลิขิตมาแล้วนี่
คำว่าท่านใครอ่ะใครคือท่าน
เขาก็แบบเหมือนกับประมาณว่ากรรมะอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่ากรรมลิขิตเนี่ยถูกต้อง
เออ ครับ
คือการกระทำของตน
อืม
ไม่ใช่ลิขิตตนเป็นคนสร้างมา
อืม
สร้างมาสร้างมาจึงได้รูปร่างอย่างนี้
ครับ
สร้างมาจึงได้ฐานะอย่างนี้
ครับ
อันนี้คือตนสร้างมา
อ๋อ
อันนั้นเรียกว่ากรรมในที่นี้ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายนะ
ครับ
กรรมฝ่ายดีเรียกบุญ
ครับ
กรรมฝ่ายไม่ดีเรียกบาป
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตนั้นเป็นบุพกรรมบุพแปลว่าก่อน
ครับ
หน้านี้เป็นบุพกรรม งั้นคนที่มีบุพกรรมดีก็สั่งสมกรรมดีทำกรรมดีไว้เกิดมาชาตินี้ก็ได้รับผลดี
อืม ครับ
คนที่มีบุพกรรมไม่ดี
อืม
ก็มีบาปมาก
อืม
ก็เกิดมาก็ได้รับผลที่ไม่ดี
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกรรมลิขิต
อืม
แล้วพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องกรรมพอมาเกิดในภพนี้ชาตินี้เราก็มาสร้างบารมีมาสร้างกรรมใหม่ไง
ครับ
สร้างกรรมดีใหม่
อืม
ให้มากที่สุดในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
อะไรก็ตามที่ดี
อืม
ทำเลยอย่ารอมีเงินไม่มีเงิน
ครับ อืม
กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมคนจะพูดดีไม่เห็นต้องรวยเลย
ครับ <chuckles>
ก็พูดดีได้ก็เป็นวจีกรรมฝ่ายดี
อ๋อ
คิดดีๆอย่าคิดลบเกิดมาใช้กรรมเนี่ย
อา อืม
ก็ถูกส่วนหนึ่ง
ครับ
ชีวิตเป็นไปตามที่ตนเองทำไว้
หลวงพ่ออย่างนั้นผมเป็นคำถามสุดท้ายได้ไหมว่า ถ้าเราพูดได้ไหม ว่าจริงๆแล้วเนี่ย กรรมลิขิตมีจริงแต่ว่าจริงๆแล้วคือชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นในจากพฤติกรรมที่เราทำณวันนี้ด้วย
พูดเลย
ครับ
ไม่ต้องสมมุติ
ครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้นักวิทยาศาสตร์ทำไมส่งคนไปลงดวงจันทร์ได้อะ
ครับอืม
ส่งยานไปลงดาวอังคารได้อะ
ครับ
ทุกอย่างเป็นไปได้
อืม
มนุษย์นี่พัฒนาได้มีศักยภาพ
ชีวิตนี่คือความเป็นไปได้เลย
เป็นไปได้เลยเป็นไปได้
อ่า อันนี้คืออยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปทางไหน
อันหนึ่งที่ขอเสริมพิธีกรเป็นคำถามที่ดีมันมีบางอย่างนะ
ครับ
ที่สามารถเป็นได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครตั้ง
เช่น
เศรษฐี
อ๋อยังไง
สามารถเป็นเศรษฐีได้โดยไม่ให้ใครตั้ง
ไม่เข้าใจหลวงพ่อ
เอาก็ สร้างเนื้อสร้างตัวขยันหมั่นเพียร
อ๋อ
ก็สามารถได้รับตำแหน่งเศรษฐีโดยที่ไม่ต้องมีใครตั้ง
<laughs>
สองนักปราชญ์
ครับ
นักปราชญ์ไม่ต้องมีใครตั้ง
อืม
สามารถเป็นนักปราชญ์ได้
อืม
ส่วนว่าจะเป็นตำแหน่งอันนี้ต้องมีคนตั้ง
อ๋อ
เช่นหลวงพ่อจะเป็นเจ้าอาวาสต้องมีผู้ตั้ง
ครับ อา
อย่างเนี้ย
<chuckles> โอ้โฮ
จะเป็นผู้จัดการต้องมีคนตั้ง
อา ใช่
จะเป็นผู้ว่านายอำเภอต้องมีผู้ตั้ง
อืม
เศรษฐีกับนักปราชญ์เนี่ย
ครับ
สามารถเป็นได้ด้วยตัวของตน
อื
แต่ต้องมีคนอื่นช่วย
ม ครับ
มีองค์ประกอบช่วย
อืม
ดังนั้นหากว่าเราอายุสักประมาณ30ถ้าโดยอายุไขเนี่ยยังมีอายุไข
ครับ
ก็สามารถที่จะเรียนรู้สร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่30 แล้วก็ต้องสร้างให้ครบนะ
อืม ครับ
เว้นอบายมุขคบคนดี
อืม อืม
ในมงคลสูตร
ครับ
ปฏิบัติธรรมตามนั้น
อืม
โอกาสที่จะเป็นเศรษฐีมีโอกาสขอให้เข้าใจว่าเกิดมานี้ เกิดมาเพื่อสร้างบารมี
ครับ
แล้วอย่าไปหดหู่
อืม
ว่าใช้กรรมเราต้องสร้างกรรมใหม่
อืม
คือกรรมดี
ครับ
ให้มากกว่ากรรมไม่ดีที่เคยมีมา
อืม
เราระลึกชาติไม่ได้ก็จริงแต่เราทำไมจะต้องท้อด้วย
ครับ อืม
เราก็สร้างใหม่
อืม
สร้างใหม่สร้างใหม่ด้วยกุศลกรรม
ครับ
เมื่อสร้างกุศลกรรมมากเข้ามากเข้ามากเข้าเราไม่ต้องหวังผลดีก็ได้ผลดีมันเกิดโดยอัตโนมัติเพราะเราทำถูกทำดีอยู่แล้ว
อืม อืม เคลียร์เลยหลวงพ่อ
เชิญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666